สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้อยู่กับตาอีอีกแล้วเด้อ คือเก่าทุกๆมื้อจ้า เข้าสวนผักหาเก็บผักไว้ท่าอยู่ท่ากิน
มื้อนี้
เฮาอยู่แปลงผักชีกินจ้า มีออเดอร์จากร้านค้าในหมู่บ้านบ้านเฮาก็คือเก่าล่ะพี่น้อง
อยู่
มีสามฤดู เช้าร้อน เที่ยงร้อน แลงก็ยังร้อนจ้า บรรยากาศในสวนก็สิประมาณนี้ ภาคอีสานของเฮาช่วงนี้สิเป็นหน้าฤดูร้อน
ฝนก็สิบ่ค่อยตก
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คนที่สู้เวียกสู้งานเด้อ สวนผักของเฮาช่วงนี้ก็แล้งคือกัน
พืช
ผักบางโตปลูกแล้วก็ได้ผล บางโตก็แห้งก็ตายหมดเลย ผู้ดูแลพืชผักสวนครัวหน้าร้อนจั่งซี้ก็เป็นกำลังใจให้อีพ่อเด้อ